อีกสิบห้านาทีเที่ยงคืน ก็ยังไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน
เล่นกีตาร์ไปร้องเพลงไปแบบชิลๆนะคุณอภิยาคุณผู้ชมฮะดูเหมือนจะ
Oh.
ค่ะ
เป็นการไลฟ์ที่ happy หน่อยของพี่ออดี้
นี่เพลง เพลงดังประจำตัวเขานะ
ใช่แต่กลายเป็นว่าใครจะรู้ฮะว่าความจริงแล้วนี่เป็นการเล่นกีตาร์ตัวโปรดเป็นครั้งสุดท้ายนะครับของนักร้องดังยุค
จ้ะ
เก้าสิบ คุณออดี้ พสิษฐ์ก่อนที่จะส่งมอบให้กับแฟนเพลงที่มาซื้อต่อครับซึ่งสาเหตุที่ต้องตัดใจขายกีตาร์ที่ตัวเองสะสมมานานหลายสิบปีก็เพราะว่าโควิดทำพิษหนักนี่แหละครับไม่มีงานร้องเพลงเข้ามาเลยตั้งแต่ช่วงปีใหม่ด้วยจากที่เคยมีงานพีคที่สุดคุณผู้ชมฮะเดือนละกว่า ยี่สิบ งานครับ แม้จะเข้าใจดีว่างานอีเวนต์และก็คอนเสิร์ตต่างๆยังจัดไม่ได้ตามมาตรการรัฐครับแต่ตอนที่ต้องโทรไปบอกทีมงานในวงว่างานโดน cancel นี่ก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจเอาของสะสมมาขายตั้งแต่กีตาร์ไปจนถึงอสังหาริมทรัพย์ด้วยทั้งรีสอร์ทที่ปราณบุรีครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยจริงๆพี่ออดี้เพิ่งประกาศเปิดให้คนมากักตัวได้ฟรีๆนะแล้วก็ล่าสุดก็คือคอนโดที่เชียงใหม่
ค่ะ
ซึ่งพี่ออดี้บอกว่าในสถานการณ์หลังฝนเป็นแบบนี้หลังชนฝาแบบนี้นะฮะทำอะไรได้ตอนนี้ต้องทำไปก่อนประคองตัวไปก่อนครับ
คือ ผมทำได้เท่านี้ครับมันดีที่สุดละมันดีกว่าที่ผมจะไปยืมเงินใคร มันดีกว่าที่ผมจะไปเบียดเบียนใคร ผมมีทรัพย์สินอะไร ผมก็ต้องนำออกมาขายเพื่อ จุนเจือเลี้ยงปากท้องคนในครอบครัวให้ได้ก่อนคนเล่นกีตาร์ไม่เป็น แต่ติดต่อผมมาว่าอยากจะได้กีตาร์ผมเป็นที่ระลึกสักตัวหนึ่ง อะไรแบบเขาก็มีบอกงบประมาณว่านี่ผมมีงบประมาณเท่านี้พี่มีกีตาร์ประมาณนี้งบเท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยผมจำได้ว่าตอนที่ผมโอนคืนกลับเข้าไปที่ผมน้ำตาไหลกันทั้งวงเลยแบบ รายได้ที่อยู่ในมือเรา เราต้องคืนเขาเพราะว่า เราถูก ทางรัฐ สั่ง ห้ามไม่ให้มีกิจกรรมดนตรีในช่วงปีใหม่
แววตาพี่ออดี้เมื่อกี้เศร้านะคุณอภิยา
ค่ะ อืม
จริงๆอีกเรื่องที่ลำบากใจนอกจากเรื่องของต้องขายของสะสมนี่ก็คือเสียดายสุดๆก็คือเรื่องงานจิตอาสาด้วยครับร้องเพลงในเรือนจำที่พี่ออดี้เขาไปมาแล้วหลายที่นะครับทำมาเป็นปีๆเลยก่อนที่จะหยุดไปในช่วงโควิด สิบเก้า พี่ออดี้บอกว่าการร้องเพลงในเรือนจำเนี่ยได้พลังใจกลับมาเยอะมากนะครับจนเป็นแรงผลักดันในการสู้ชีวิตต่อด้วยครับ
สิ่งที่ เหนือความคาดหมายคือเราตั้งใจจะไปมอบพลังบวก ให้กับพวกเขาในเรือนจำ แต่ปรากฏว่าพอเข้าไปแล้วเนี่ยพวกเรากลับได้รับพลังบวกจากเขามากกว่า เข้าไปแล้วรู้สึกอบอุ่นมากนะครับมันเป็นอะไรที่ต้องเข้าใจว่ากิจกรรมดนตรีคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็น ใน Impact Arena หรือจะเป็นตามโรงเรียนหรือในเรือนจำก็ตาม มันไม่สามารถทำได้ฉะนั้น ช่วงนี้ต้องต่างคนต่างอยู่ครับ ช่วงนี้ทุกคนต้องเว้นระยะห่าง
งานอีเวนต์งานดนตรีกลางคืนหายหมดก็จริงครับ แต่พี่ออดี้เนี่ยแฟนๆฟังเลยนะ เขายังมีโปรเจกต์สำคัญก็คือการทำงานเพลงในโอกาสครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของตัวเองในวงการเพลงด้วยครับ โดยจะทำเป็นอัลบั้มพิเศษรวบรวมทั้งเพลงเก่า แล้วก็มีเพลงที่ทำขึ้นมาใหม่ใน สาม เวอร์ชั่น เป็นยุคที่คุณอภิยาผมแล้วก็คุณผู้ชมน่าจะทัน มีซีดี
ค่ะ
มีแผ่นเสียง แล้วก็ยุคเราเทปคาสเซ็ตด้วยเออเพราะอยากให้แฟนๆ ได้ feel ในการฟังเพลงเหมือนกับสมัยยุค เก้าสิบ นะครับ แล้วก็ได้เก็บอัลบั้มเอาไว้เป็นความทรงจำทั้งกับตัวแฟนๆ เอง แล้วก็รวมถึงตัวศิลปินด้วยครับ